สวัสดีครับ วันนี้เรามาตอบปัญหาเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่าอยากจะ Copy Text จากตัว Microsoft Word มาเข้าที่ CorelDRAW 11 นะครับ จริงๆแล้ว CorelDRAW ถ้าเป็น CorelDRAW ใหม่ๆเนี่ยมันจะ Copy ได้เลย Ctrl C Ctrl V วางได้เลย แต่ พอเป็นเวอร์ชัน11 นี่มันเกิดปัญหาก็คือว่ามันไม่ support กับ Windows ไม่ support กับตัว Word เวอร์ชันใหม่ๆนะครับทำให้การ Paste ธรรมดานี้ใช้ไม่ได้ละ เราก็ต้องมีวิธีการ เพิ่มเติมโดยใช้โปรแกรมคั่น ระหว่างตัว Microsoft Word กับ CorelDRAW 11 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอีกขั้นตอนนะครับก็คือเราเปิดที่โปรแกรม CorelDRAW ไอ้โปรแกรม Word นะครับ แล้วเราก็ Copy text ของตัว นี้มานะครับ Copy นะครับ จากนั้นเรามาที่ Notepad ก่อนนะครับ เราก็วางที่ Notepad จากนั้นเราก็ถ้ามันไม่ใช่ฟอนต์เป็นฟอนต์พื้นฐานเราก็เปลี่ยนเป็นฟอนต์พื้นฐานอังสนานะครับ แล้วเราก็ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปที่คีย์บอร์ดใหม่อีกครั้งหนึ่งโดย ตัด format ของ Word ออก มันก็จะเป็นพวก text อย่างเดียวนะครับ Copy ใหม่นะครับ Copy จาก Notepad นะครับ จากนี้เรามาที่ตัวโปรแกรม CorelDRAW จากนั้นเรากด Ctrl V เนี่ย มันจะเป็นภาษาแบบแปลกๆ ก็คือตัวฟอนต์ไม่ได้ตั้งเป็น อังสนา UCP เมื่อเราตั้งเป็นอังสนา UCP แล้วนะครับ ก็จะสามารถ Copy text มาจาก ตัว Word ได้นะครับ อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่า CorelDRAW จะมี format ของฟอนต์อยู่ 2 แบบคือ Artistic Text กับ Paragraph Text นะครับ ตัวนี้เป็น Paragraph Text เราก็สามารถ convert เป็น Artistic Text ได้นะครับ เท่านี้เราก็จะใช้ ตัวฟอนต์ที่ Copy มาจาก Word เข้ามาที่ CorelDRAW 11 ได้นะครับ ก็คือถ้า ให้แนะนำก็คือไม่ควรจะใช้ CorelDRAW 11 แล้วนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันเก่ามากนะ มันออกมาตั้งแต่ปี 2002 นี่ก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด 14 ปี โปรแกรม 14 ปีนี่ไม่ควรจะใช้นะครับ ควรจะใช้โปรแกรมใหม่ๆอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในอย่างเช่นตัว CorelDRAW 14 นะครับ สมมติว่าเราก๊อปจากตัว Word เนี่ยมา เราจะมาวางนี่มันจะเป็นตัว Word นะครับ เป็นตัว text ของ Word ซึ่ง text นี้จะพิเศษไม่ใช่ text ของ Artistic Text หรือเป็น Paragraph Text มันเป็น text ของ Word นะครับ เมื่อเราจะแก้ไขเนี่ย มันยังคงเป็น Word อยู่นะครับ เราดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ มันจะเอาเมนูของ Word มาลงบน CorelDRAW แล้วให้เราแก้ไข ซึ่งอย่างเงี้ย มันจะทำให้ลำบากเพราะว่าตัวฟอนต์มันจะเสีย นะครับ เราใช้วิธี copy paste นะครับ อย่างตัว text จากตัว ตัวนี้นะครับ เรา Copy มาจาก Word เรากด Ctrl C นะครับ หรือ Copy นะครับ แล้วมาที่ CorelDRAW จากนั้นคลิกไว้เหมือนกับเราจะพิมพ์ แล้วเราก็กด Ctrl V นะครับ คือ Paste รับตัวฟอนต์ที่ Copy มาจาก Word เขาก็จะถามว่าจะคง format ไว้ไหมเราก็ ไม่เอา ไม่คง format ไว้ เราก็กดโอเค มันก็จะ ดึงตัวฟอนต์มานะครับ ให้เราใช้ได้เลย เพราะว่าตัว X4 นี่ ไม่เก่ามากนะ มันก็ยัง support การ paste จาก ตัว Word ได้นะครับ ลองทำกันดูครับ